ตึกป่าก็เป็นเนาะ
โสดบ่สาวคำ
โสด
โอ้สาวน้ำทิพย์เด้โอ้โสดโดนแล้ว
หอมขึ้นเนาะ โอ้สงสัยยิงสัตว์ปลาท่านผู้ชม สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อแม่น้องนาสิพาไปเที่ยวสวนหนองเมเนาะไปกับสาวน้ำทิพย์เด้อสาวมีนา มีแต่สาวๆโสดเด้อท่านผู้ชมเด้อมีแจกเฟซอีกสวยท่านผู้ชมน่าสิจื้อได้สาวน้ำทิพย์ที่ไปเฮียนเบียนเนาะแต่ว่าเพิ่นจบมาแล้ว มาอยู่ปากเซเนาะเฮาสิพากันไปเที่ยวสวนเด้อสิไปตกปลาแล้วก็ไปอ่าจับไก่ทาปลาแดกเนาะปิ้งไก่ต้มไก่ตกปลามาปิ้งเด้อหรือว่าตึกปลามาปิ้งเนาะซิดเบ็ดนั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาไปอ่าทำความรู้จักกับน้องมีนากับน้องน้ำทิพย์เด้อกะมีสาวๆโสดกะหลายคนเด้อมักผู้ใดกะทักได้ท่านผู้ชมจะอ่าแจกเฟซเนาะ ลบได้เด้อติดหรือบ่ติดขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมเนาะเออบ่ว่ากันเด้อท่านผู้ชมเด้อจีบเอาเองได้เลยเนาะโอเค ไปเบิ่งกันเลย
สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้น้องเมย์พาท่านผู้ชมมาลิ้นส่วนเด้อซึ่งท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ก็คือนั่นไง น้องน้ำทิพย์กับ เอื้อยคำเนาะเนี่ยที่ว่า เอฟ ซี ถามมาห้าไล่ว่ะน้องน้ำทิพย์ไปไสกลับมาแต่เวียดละบ่นี่ กลับมาละเด้อนี่
มาแล้วเนาะถ้ากับกักตัวแล้วเนาะ
ห้ากักตัวแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังจะเฮ็ดเมนูหยัง
พันปลา
ฮะ
พันปลา
พันปลากับหยังแดมเมนูเฮามื้อนี้
ปิ้งไก่ทาปลาแดก
ปิ้งไก่ทาปลาแดก และหยังอีก
ต้มไก่
ต้มไก่แด่
ต้มกระเปือน
เออโสดบ่สาวคำ
โสด
โอ้สาวน้ำทิพย์เด้โอ้โสดโดนแล้ว มีแต่สาวโสดเด้อมื้อนี้เด้อพี่คุณน่ะคุณน่ะอาหารมื้อนี้แซ่บๆโลดนี่ บรรยากาศท่านผู้ชมนี่บรรยากาศสวนน้องเมย์เนาะเป็นแนวท่านผู้ชมคักบ่บรรยากาศ นี่น้องลุเนาะเอ่อลืมท้ายท่านผู้ชมเบิ่งน้ำท่วม ก็เลยว่าออกหมดเลยปลานะ โอ้อันนี้เอ้ยดูเม็ดเอ้ยของน้องเมย์เอง ไก่ยัก
นะมื้อนะมื้อนี้กินไก่มื้อนี้นะอ๋อไก่ลาดไก่เฮาเลี้ยงอยู่สวนนี่แหละ
ไก่ย่างนี่ไก่ย่าง โอ้ไก่ละไก่เลี้ยง
ไก่ธรรมชาติ
ไก่ธรรมชาติเลยท่านผู้ชมอืม
ปิ้งต้ม
แซ่บๆอันนี้ร้านเบลล่าตุยตุกปุกน่ารักไอ้บ่ท่านผู้ชมว่าน้องเมย์ตุยยังยังเบิ่งตลาดนี่ก็พอ <laughs> กับเอาปากกามาวง อันนี้ก็คือผู้นี้ซื้อมีนาเนาะมีนา
บายดี
ล้าน ล้านสาวของน้องเมย์เองยังโสดคือกันเนาะโอ้สามสาวนี่ อันตรายเด้อบุคคลโสด
แต่ก็โสดเนาะ ยังอันตราย
<laughs> โอ้โสดโสดแบบปลอดสารพิษเออ <laughs> โสดแบบปลอดสารพิษเนาะบ่อันตรายปานใดท่านผู้ชมฆ่าเชื้อแล้ว
สักวัคซีนแล้วเนาะ
วัคซีนก็ครบแล้วเด้อเออผู้นั้นก็คือไอ้เคยของน้องเมย์เองเนาะอ่าน้องนายิ้มปุ้ยผู้เดียวอยู่นี่ท่านผู้ชม
ไฟขาก็ไฟท่านผู้ชม
ท่ากับไฟวะ
เฮ็ดกินเด้กินกับไฟ ดังไฟท่านผู้ชมเอ้ยเกือบอีแตะ
เกือบที่บ่ได้ใช้งานค่ะกลับมาเฮ็ดเป็นอันดังไฟเนาะให้มันลุกเนาะแบบนี้ลุกดีแม่นบ่
อืมนี่ผู้บาเจียงเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้บาเจียง
ฝนก็ตอนนี้ก็ย่อยๆตกมาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะช่วงยามฝนท่านผู้ชมกลับไปไสก็จะเห็น เห็นทางเปียกชุ่มเย็นจังซี่ตลอดแหละท่านผู้ชมนี่น้ำพวกนี้นี่เอ่อข้อดีของส่วนมันน้องเมย์นี่คักที่สุดก็คือน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อน้ำบ่ขาดสายเลยน้ำนี่เห็นบ่คือใส่จังซี่นี่น้ำจากธรรมชาติน้ำนี่เอ๊ะจากธรรมชาติพุ่นอยู่เทิงพุ่นมีตาดเด้อท่านผู้ชมเด้อมีน้ำตกตาดอยู่เทิงเนาะใส่น้ำตกตาด
เครื่องนั้นทำไป
นี่
เครื่องแป๊บนึง
ใส่ดีน้ำใสใสอ่ามีหน้านี่เฮ็ดหยังมานี่
กำลังสิล้างผัก
ล้างผัก
ผักกาด
มาแต่บริคำไส้เด้อนี่เด้อมาแต่บริคำไส้
มาแต่บริคำไซเมืองปากซัน
เมืองปากซันแขวงบริคำไส้
ออกไปมามาออกไทยดอย
<laughs> อ่าอ่าอ่าลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นโอเคคนเก่งคนเก่ง <laughs> น่าฮักบ่ท่านผู้ชมซื้อเบลล่าเนาะตะมุตะมิ
เบิ่งก้นเบิ่งก้นเบิ่งก้น
เบิ่งก้นตะมุตะมิพุ่นน่ะค่อยๆย่างไป <laughs>
อ่ะท่านผู้ชมปิ้งปลาเด้อมื้อนี้เด้อ ปิ้งปลาปิ้งปลาเอาห้องขึ้นเนาะ โอ้ สงสัยยิงสัตว์ป่าท่านผู้ชม สงสัยเขาเจ้าเห็นสัตว์ป่าเขายิงสัตว์ป่าเนาะ ต้ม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  โอ้ ดีท่านผู้ชม
โอ้ตายังดิ้นอยู่น่ะ
ดี หลักหลักเลยหนึ่งเนาะ สดๆใหม่ๆสด
โอ้น้องไอ้ดำตัวนี่ ค่าดองน้องมีนานี่เขาได้
ถามแม่ตัว
ถามแม่ก่อนบ่
แม่
เออต้องผ่านแม่ก่อนเนาะท่านผู้ชม
สภา สภาดูนี่
<laughs> ค่าดองเบลล่าเด้โอ้
ล่าดูดู ย่ามาแล้ว
มาจะไปถามค่าดอง
ถามแม่แล้วแต่แม่
น้องน้ำทิพย์ค่าดองน้องน้ำทิพย์เด้มีสเปคบ่
ก็มีอยู่แต่บ่เว้าแหละ
เอ้ยบอกออกมาหนึ่งเอา
เดี๋ยวมันยาว บ่
มีสเปค
จากนั้นผู้สาวเจอผู้บ่าวสิให้หมดเลยก็บ่เป็นสเปคออก
แม่เนาะ
มีอยู่สิเนาะ
โต
ประมาณ
นี
เอามาใส่น้องเล่นนะเนี่ยอยู่ทุ่งดำอ่ะ
่มาโลดคันถึกใจก็
เออทึกใจมาเลย
ถึกใจมาเลย
สเปคไม่ต้อง
มือซื่อสัตย์
นางเอ้ยเอาไว้น้องไหม
ซื่อสัตย์จริงใจ
อันไหน
เนาะ
เข้าใจกัน
นมอยู่ทุ่งที่ดำนะ
เข้าใจกันสำคัญของเข้าใจนะท่านผู้ชมเด้ออ่ะมียัง
สัมภาษณ์อันนี้ไปเทคมีเอาว่ะเรื่องน่ะได้
โอ้รายการรายการน้องนาน้องเมฆแล้วนี่ <laughs> มีอย่างนี้เอ่อท่านผู้ชมคอมเมนต์มากองคอมเมนต์ได้เด้อเดี๋ยวจะให้น้องน้ำทิพย์ไปอ่านทุกคอมเมนต์เนาะกับน้องมีนาท่านผู้ชมเด้อคอมเมนต์มาได้เลย
เอาใส่เตาบ่ไปได้
เฟซนี่แม่น
ฟังให้ดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
น้ำทิพย์เด้อแล้วก็หยะว่างเนาะเขาเอิ้นเนาะ
อ่าเนี่ยว่าหรือว่าสแลกนี่แหละ
อ่า แม่น
เออบ่แม่นสแลกอันเวงบัก
เอ่อน้ำทิพย์แล้วก็เว้นวรรคว่ะแล้วก็ทิพย์ใส่เนาะ
เออน้ำทิพย์แล้วก็ทิพย์ภาษาอังกฤษเนาะ
เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเป็น ไอ จี แล้วน้ำทิพย์
เออ ไอ
ติดตาม ไอ จี ก็เอ้ยว่าเป็น ไอ จี TikTok ก็ได้
TikTok กันแม่นยัง
น้ำทิพย์
น้ำทิพย์ภาษาอังกฤษเนาะอ่าน้องมีนาดิ
มีนาแล้วก็ยะวางเพชรมณีสอนเนาะมีกับเอ็มทางหน้าแล้วก็นันน้อยมีนาเพชรมณีสอนก็มีแต่ตัวพี่ใหญ่ตัวเดียว
อื
เนาะ
มมีนาเพชรมณีสอน
แม่
อ่าท่านผู้ชมทักได้เลย ทักได้เลย แจกวับแจกแวบมาแล้ว
โอ้ไก่บ้านท่านผู้ชมไก่บ้านทำการปิ้งเนาะหรือว่าต้มบ่
ปิ้งกับต้ม
ปิ้งกับต้มท่านผู้ชมเอ้เอ้แม่ครัวคนสวยเนาะ
แม่ครัวจ้างมาโดยเฉพาะได้นี่
เอ้ จากมาแต่ไสเด้
เอ่อ จ้างมาแต่อุดมไซเด้อ
เอ อแม่ค้าอุดมไชเด้อเอออ่าแม่ครัวอุดมไชเด้อท่านผู้ชมเด้อแม่ครัวอุดมไชเออ <laughs> ผู้บ่าวตึกป่าท่านผู้ชมบ่แม่นผู้บ่าวใส่หมองเด้อผู้บ่าวตึกป่าเนาะ
มาเด้อมาเด้อ มามามากินปลาเด้อ
หมานอยู่บ่ล่ะ
ตึกปลาเด้อบ่ได้ปลาเด้อ
<laughs> น้อยใจเย็นใส่ขี้กระเดือนบ่ใส่หยังเหยื่อ
เออ เออไอ้ขี้กระเดือน
โอ้เหยื่อขี้กระเดือนท่านผู้ชม
ไปหน่อยโอ้ยเบิดหลังกินมาแล้ว
เอ อ กินเบิดแล้วใส่ใหม่เนาะ
พอแล้วเจียวบ่ได้ปลา
เอิ้นว่ามันแหบเนาะ
เออแหกกินเบิดละ
แหบเบิดแล้
เบิดละเอาตามไม้ตามไม้
วใส่ใส่หยังด่ะ
ตามไม้ตามไม้ขี้ทำไม
โอ้นี่เด้เหยื่อเพิ่นขี้กระเดือนอืมดุดดุดท่านผู้ชมว่าสิได้ปลาหยังขึ้นมาเนาะ
อ่าปลาใหญ่ปลาใหญ่เลยกิน
มารุ้นมารุ้นมารุ้นได้ปลาหยังเด้ในหนองนี่เนาะ
เอาปลานิลเด้อ
เอาปลานิ่นบ่เออปลานิ่นปลานิ่น
มาแม่มาตึกป่าหลายได้ไหมนะ
เพิ่นกำลัง ทำการตึกป่าปะโถน้ำคืออยู่ไกลแท้ เคยว่าเบ็ดเฮาก็ยาวคือกัน
เออ ชอกเบ็ดลายลายดังมาตึกนี่ว่า ปลาดุก
น้องปลาดุกบ่นี่
ปลาดุกปลานิล
ปลาดุกปลานิลทำ
อ่าคันน้ำบ่คันน้องมาดูนี่ปลาได้ปลานี่
น้องบ่ดูปลาลาย
เออปลาลายแล้ว
เสียดายเนาะ
เสียดาย เลี้ยงปลากระไรเบลล่าเลยทำเบลล่าแม่เบลล่า
มาลุ้น
เวลาจะเห็นปลาอยู่บ่
มาลุ้นว่าสิได้ปลาหยังท่านผู้ชมเอ้ย
มาตุ้ย
โอ้ยปลานิลปลานิลปลาดุกเด้อ
มาลุ้นเนาะ รุ้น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  ตอนนี้ก็
มิด
มิดจีดี บ่แหบบ่หยังถามท่านผู้ชมมันมันกินอิ่มน่ะบ่จัก
จะเอาหยังปักใส่
ที่กระเดือน
อีกกระเดือน
ตะกี้เนี่ยมันตึกอะไรว่าทิศก่อนในบักกะลายบางก่อนนะ
โอ้ทิศก่อนได้บักหลายใช่
มันดูมันลงว่าแต่ป่าปลานิลปลาดุกไง ปลาใน
อืม
ยอดเสียดายที่เสียดาย
เย้ท่านผู้ชมเย้
โอ้
เออ
ได้ปีกเนี่ยมื้อนี้
เออเอา
ใส่ใส่ใส่โอ้
เนี่ย
ปลานิล
เป็นล่าเป็นล่าเป็นล่าเห็นว่าเป็นล่านี่
เออ
เบลล่ามาพี่
นี่ตัวใหญ่นี่
โอ
ได้แล้วท่านผู้ชมตัวหนึ่งนี่
้ สุดยอดสุดยอดท่านผู้ชมเออมานเด้อมานเด้อมื้อนี้เด้อ
เออเออได้ได้ได้เอานี่เขาจะไม่เห็นนะ
มานแล้ว
ว่าไอ้ที่ดังวันนี้เตี้ยวันนี้
ผู้บ่าวอันน่ะชิดเวทบ่เป็นผู้บ่าวใส่หมวกเนาะ
เออเออ เอาคลิปจับไหมคลิปเอาให้คลิปจับซะนี่
อืมอ่าน้องนันทิพย์ลองปลดเบิ่งปลดเวทเป็นอยู่บ่
เดี๋ยวจะได้อันนั้นจะได้แฟนของเขา
มามาค่อยทำท่าลงว้า
เออ
โอ้ย
ว
แล้วปลากินแล้ว
โอ้
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เรื่องจริงไม่ได้ใส่ทำ
เอออันนี้เป็นเรื่องจริงนะท่านผู้ชมพยายามเข้าใจกันเรื่อง
ป่าสดๆเด้อ
พ่อไม่ได้
จริงเด้อนี่
โอ้
ได้ว่าเวลาหัน
น้องทิพย์เก่งตัวนี่
ปลาแท้ได้ปลาของแท้ได้นี่
คนงามแถมหมานตัวท่านผู้ชมเออหมานผอมได้นี่
อ่า เขาเรียกเป็นเคยแล้วมันอันนั้น ติดต่อมาแล้วเนาะ
ตึก
เขาเรียกเป็นน้ำ
ตึกป่าก็เป็นเนาะ
เออตึกป่าก็เป็นได้อยู่ท่านผู้ชม
เอออ่ะปลดเบิ้ง ปลดแม่ปะเนี่ย
เอาเห็นแล้ว
ตึกเป็นอ่ะปลดจะได้
ปวดบ่เป็นจะหน่อยลงน้องคือเก่า
บังเอิญนะผู้ชมเอ่ยหมานเนาะ ปลดโบเป็นปะเนี่ยเอาเฮ็ดจะได้
งวดต่อไปนี่วันที่สิบหกนี้เลข
เออ
โอ้บอกเลขแล้วหนึ่ง
ป่าได้
ฮะ
เลขก็มาแล้วบัดนี้เด้อ
เลขยัง
เอาปลดแม่น้องเมย์ปลดเป็นบ่
เอาวันที่สิบหกนี้เลขป่าได้นี่
แล้วเลขมันเลขยัง
เอาเลขไทยเนาะ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์เลย
สามศูนย์เจ็ดศูนย์หรือเปล่า
โอ้สามศูนย์เจ็ดศูนย์
อันนั้นสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดเออศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งปลาน้อย
โอ
เออลองเด้อท่านผู้ชม้เด้อ
เรียบร้อยท่านผู้ชมเป็นนำเสื้อได้เด้อ
โอ้ต้องเอาเลขป่าให้ได้นะ
ดองดองบางทีมานเนาะ เอาน้องนาทีปลดแม่ปลดจะได้ล่ะ
บ่สร้างโคตรแล้ว
ตามบทบอก
พูดบ่เป็นล่าสุด
เอาไปเลย ไปมา
เอา
จับไหมจับไหม
อยากอันนั้นเนาะเอาอัน ไม่ยังเอาอันแฮเนาะ มาฟาดลงนะ
มา มามาเด้อวันนี้
แห่
โอ้น้อง
ฮะ
แห่บ้าน
น้ำทิพย์จากบ้านแฮ
โอ้พอดีปลาหมดน่องแห่
มาวันนี้
เออได้ไปแล้วตัวหนึ่งท่านผู้ชมปลานิดเนาะ
อาทิตย์มั้ง ไปปิ้งนะ
ปลานิลปลานิล
ปลานิลปลาดองปลาธรรมชาติเด้อ
ปลาสดเนาะ เออเห็นมามอยคือตัวใหญ่เออนี่แหละเออก็ทันแหละ
โอ้ท่านผู้ชมเนาะน้องน้ำทิพย์นี่พยายามช่วยเหลือของคณะท่านผู้ชมให้ปลาประตูใหญ่คนมา
เอาติดตามเลยเนาะ
ไปนี่ค่ะ
พันท่านผู้ชมเอ้ยผักมีแต่แซ่บๆมื้อนี้
อาจจะนมาคิดตำส้มนี่นี่
นี่ท่านผู้ชมอาหารสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ ทักเฟซได้เด้ออย่าลืมเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์บายบายสบายดี